สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไป เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้อง วันนี้ได้ลาวสามัคคีเวลาออกอากาศต่องวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เป็นมื้อวันที่สิบห้าแล้วพี่น้อง เจ้าต่องวดจากเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็เดินดีพี่น้องได้หารูดอยู่ ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำพี่น้องผู้ติดตาม ผู้เขามาเบิ่งผู้ เบิ่งผู้ติดตามเนาะก็ได้ดีอยู่ได้ดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่พี่น้อง ถือว่าได้ดีตัวได้หาเนาะหกได้หานี่ ถือว่าเก่งแล้ว ได้ขา ปลาทูขาหมูขาไก่กันพี่น้องเนาะรวยรายวันกันได้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิไปเบิ่งต่อตัวของวันที่ สิบ ของวันที่สิบห้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ของวันที่สิบห้าพี่น้อง วันที่สิบสี่ผ่านมาวันที่สิบสี่ได้สี่รูดพี่น้องเบาผิดเบาผิด สิบสี่ที่ผ่านมาได้หารูดมันสี่ได้หารูด ลงหน้าลงหลังบ่ได้ถือสมุดลงมานำพี่น้อง ได้หารูด มื้อนี้เป็นของวันที่สิบห้าพี่น้อง ของมื้อนี้ล่ะ วันที่สิบห้าของมื้อวานนี้ผ่านมาแล้วได้หาอยู่ วันนี้ก็จังไปเบิ่งของ มื้อนี้สิได้หลายปานใดเนาะมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงสิได้จักหลุด มีแตกบ่มื้อแลงมาแตกให้อยู่ดอกติเนาะ ไปโดนแล้วเด้ต้องมาแตกได้หลายละ อัดไปรอบนึงหลายพี่น้องแต่ว่าเวลา ไปทำ นั่นเอาบัดนี้พี่น้องไปเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อเลยเนาะพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่ห่าง มาพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ติดตาม ลาวสามัคคีเมื่อวานวันที่สิบสี่ก็ได้ เขาหารูดอยู่พี่น้อง ได้หารูด บัดนี้ก็ เบิ่งไปแล้วทีนึงอะไรพี่น้องก็ยังเอาให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีเมื่อวานในวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบแปด ลาวสามัคคีวิ่งคู่วิ่ง เด่นเจ็ดล่องแปดได้เจ็ดทั้งเจ็ดทั้งแปดพี่น้อง ได้หาแปดได้เก้าเจ็ด สองหลุดพี่น้อง ประตูไออาร์ แล้วอาเซียนหลุดพี่น้อง แล้วก็มาลาวสามัคคี เด่นสองไอเด่นหาเด่นหนึ่งล่องสองได้ได้สองพี่น้องได้หาสองหลุด มา วี ไอ พี หลุดพี่น้อง แล้วก็มาลาวสตาร์ วี ไอ พี เด่นสี่ล่องแปดได้สี่อะไรพี่น้องได้สองสี่ แล้วก็มา กาศาสตร์เด่นหนึ่งร่องศูนย์ได้หนึ่งพี่น้องได้สิบเอ็ด เขาหาหลุดเนาะพี่น้องเนาะอาบานนี้มาเบิ่งของมือว่านนี่กันพี่น้อง เขียนไปทีหนึ่งแล้วพี่น้องมันไปธุระก็เลยได้ ก็เลยได้ปิดได้ตั้งไม้เขาไม้เนาะพี่น้องเนาะเขียนไปรอบหนึ่งแล้ว ลาวสามัคคีวันที่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่จับคู่เขาไม้พี่น้อง จับคู่สามสี่ เจ็ดแปด เก้าเจ็ด คู่วิ่งกะ วิ่งเก้าเจ็ด กะกลมเก้าเจ็ดพี่น้อง ล่องสามสี่ล่องเจ็ดแปด คู่วิ่งกะ คู่วิ่งกะเด่นเจ็ดล่องเก้าพี่น้อง ไล่ไม่นะพี่น้องเนาะ ไล่เขาไม่ บานนี้ก็มา จับเขามา ก็มาเบิ่งไกลๆเดี๋ยวยับไปทีละตัวละตัวพี่น้อง บานนี้ก็มาเล่าอาเซียน เขียนไปแล้ว ได้หยุดไว้หน้าก็เลย ติดลบออกไป ลาวอาเซียน จับคู่มา แปดเจ็ด แปดห้าเจ็ดสอง วิ่งแปดห้ากลมแปดห้า ล่อง เจ็ดแปดเจ็ดสอง คู่วิ่งกระเด็นแปดล่องหาพี่น้อง เด่นแปดล่องหาของคู่วิ่งเด่นแปดล่องหา ก็มาเล่าสามัคคีบาทนี่จับขึ้นมาเล่าสามัคคียับเจรถอนพี่น้อง จังบ่ไล่ตาเนาะ เล่าสามัคคี จับคู่ ห้าหก ห้าสี่ สี่เก้า วิ่งห้าสี่ กลมห้าสี่ล่องห้าหกล่องสี่เก้า คู่วิ่งกระเด็นสี่ เด่นสี่ล่องห้า ยับขึ้นไปอีกพี่น้องยับตามนั่นไป หันยับไปเลยทีเดียวพี่น้องไล่ตาเบิ่งยากเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่ทีละ ทีละท่อนไป ลา วี ไอ พี จับคู่ ห้าห้าหกหกศูนย์หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ล่อง ห้าหกล่องหกศูนย์ คู่วิ่ง เด่นหกล่องเจ็ด บัดนี้มา ลาวสตาร์ วี ไอ พี พี่น้องมาหอดลาวสตาร์แล้วหอดลาวสตาร์เนี่ยมัน มีคนมา นั่นก็เลยได้ไปหาเข้าเจ้า ได้ได้หยุดไป ลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็จับคู่ หกสองห้าหกสามสอง วิ่งห้าหก กลมห้าหก ล่องกับหกสอง สามสอง คู่วิ่ง เด่นห้า ล่องหก วิ่งเด่นหาล่องหก นับอันนี้ลงอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องมันอยู่ไกลปวด เบิ่งยากเขียนยากเนาะพี่น้อง สุดแขน เล่ากาศาสตร์ อากาศาสตร์ จับคู่ เจ็ดสอง หนึ่งเก้า วิ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าวิ่ง กลมหนึ่งเก้า ล่องเจ็ดสอง คู่วิ่ง เด่นเก้า ล่องหนึ่ง พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วไปลุ้นโศกกันพี่น้องเอ้ย ลุ้นโศกลุ้นโศกใหญ่กันมือ แรงเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีเดือนดีแล้วพี่น้องเด้อ มื้อเช้านี่ก็เขาหาหลุดจังสิก็ถือว่าเก่งเนาะพี่น้องเนาะหก หกลาวได้ห้านี่ถือว่าเก่งแล้วได้หาหลุดแต่บ่มีแตกมื้ออื่นเช้าก็สิมีแตกแล้วพี่น้องเนาะ มื้อเช้ามีแตกแน่นอน มีแตกคักๆแน่นอนมื้ออื่นเช้า ของวันที่สิบห้า จ้อรัฐบาลก็ไปทุกเมื่อทุกเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะอีกสองมื้อก็ได้รุ่นรัฐบาลแล้ว รัฐบาลปูก็ส่งไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งออกอากาศไปแล้วพักกันเบิ่งเอา มักกะจัดขัดกะพานรัฐบาล รอบที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้วิ่งอยู่พี่น้องได้วิ่งหนึ่งอยู่ อาบานนี้มาเบิ่ง ลาวสามัคคีพี่น้องเว้าไปหลายแล้วเอาเวลาจักหน่อยเนาะยับยับจักหน่อย บ่ไปหลายแล้วกับพี่น้องสิรำคาญเนาะพี่น้องนะ ลาวสามัคคีวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวสามัคคีก็จับคู่ สามสี่ เจ็ดแปด เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ด ล่องสามสี่ล่องเจ็ดแปด คู่วิ่งกระเด็นเจ็ดล่องเก่า ลาวอาเซียน จับคู่ แปดเจ็ด แปดห้า เจ็ดสองวิ่ง แปดห้า กลมแปดห้าล่องแปดเจ็ดล่องเจ็ดสอง คู่วิ่งเด่นแปดล่องห้า ลาวสามัคคี ลืมเขียน วี ไอ พี พี่น้องลงแต่ตัวนี้นะตัว วี ไอ พี ลาวสามัคคีนี่นะย่ำเล็กกับย่ำนั้นหลายเที่ยวล่ะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี เขียนแบบนี้ก็ได้ วี ไอ พี จับคู่ จับคู่ห้าหก ห้าสี่สี่เก้า วิ่ง ห้าสี่กลมห้าสี่ ล่องห้าหกล่องสี่เก้า คู่วิ่งเด่นสี่ล่องห้า ลาว วี ไอ พี จับคู่ ห้าหก หกศูนย์หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องห้าหกล่องหกศูนย์ คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด ลาวสตาร์ วี ไอ พี หกสองห้าหก สามสองวิ่งห้าหกกลมห้าหก ล่องหกสองล่องสามสองคู่วิ่งเด่นหาล่องหก ลาวกาศาสตร์ เจ็ดสองหนึ่งเก้า วิ่งหนึ่งเก้ากลมหนึ่งเก้าล่องเจ็ดสอง คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องหนึ่ง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำเด้อให้เฮงปังปังพี่น้องจ้ะผู้เขามาใหม่กะ ให้กดกระดิ่งกดติดตามไปพี่น้องให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็โศกมันกันทุกคู่ทุกคน สุกๆมันๆกันได้อพี่น้องเด้อให้เฮงปังๆกันเงินให้น้องท่องให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจนกันได้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พอกันอีกกับวันที่สิบหกพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี